เอาใจเกมเมอร์สายคอนโซลด้วย WD Black D สามสิบ Game Drive SSD เหล่าเกมเมอร์หรือใครหลายๆคนนะคะ น่าจะทราบกันดีค่ะว่าเกมที่เราเล่นอยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีมากมายหลายขนาดค่ะ ยิ่งใครที่เล่นเกมระดับ Triple A อย่างพวก Final Fantasy หรือว่า Resident Evil นะคะ อย่างต่ำๆก็มีแบบ ยี่สิบ จิกขึ้นไปนะ โดยส่วนตัวครีมแล้วนะคะ เล่น The Sims สี่ ค่ะ ลงพวกของเสริมต่างๆ ก็มีแบบ สี่สิบ จิกเลยนะคะดังนั้นค่ะ เรื่องของพื้นที่การเก็บข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง พี ซี หรือเครื่องคอนโซลนะคะ ถ้าใช้พื้นที่เก็บข้อมูลหลักเพียงอย่างเดียวเนี่ย ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์คนที่เล่นเกมเยอะๆเหมือนพวกเราอะเนาะ บางคนนะคะอาจจะแก้ไขค่ะด้วยการไปเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องนะคะ แต่ว่าครีมมีวิธีค่ะที่สะดวกกว่านั้นนะคะ แถมไม่ได้เพิ่มพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลเพียงอย่างเดียวนะ แต่ว่าช่วยในเรื่องของความเร็วในการโหลดเกม การตัดต่อทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็พกพาสะดวกที่สำคัญเลยค่ะ ราคาไม่แพงด้วย และที่อยู่ตรงหน้าครีมนะคะ ก็คือ WD Black D สามสิบ Game Drive SSD นั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงดีไซน์ของเขานะใน WD ค่ะ ในซีรีส์ของ Black นะคะ ในรุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะมีสีดำแล้วก็มีลวดลายเป็นตู้คอนเทนเนอร์เหมือนแบบนี้เลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เขายังสามารถที่จะพกพาสะดวกค่ะ ตามแบบฉบับสไตล์ SSD แบบพกพาเลยนะคะ มาดูในเรื่องของขนาดกันบ้างนะคะ ความยาวของเขานะคะจะอยู่ที่ เก้าสิบหก มิลลิเมตรค่ะ ความกว้าง สามสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ความสูง ห้าสิบแปด มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ เห็นหนาๆแบบนี้นะคะ แต่เขาหนักเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมเท่านั้นนะคะ ดีไซน์โดยรวมนะคะ จะดูแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กตามแบบอารมณ์กล่องสุ่มในเกมอะไรอย่างนั้นเลยเนาะ ที่สำคัญแล้วนะคะ เขามีฐานตั้งมาให้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่ได้พกพาไปไหนก็สามารถตั้งไว้กับโต๊ะได้สบายๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนพอร์ตที่เขาให้มานะคะ ก็จะอยู่ทางด้านข้างแบบนี้นะคะ จะเป็น ยู เอส บี ซี ค่ะ ส่วนสายนะคะจะเป็น ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี เอ เท่านั้นนะคะ แล้วอีกข้างหนึ่งนะคะ จะเป็นไฟแสดงสถานะที่เป็นเส้นๆแบบนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ และเจ้าตัว WD Black D สามสิบ ตัวนี้นะคะ จะเป็น SSD แบบ เอ็น วี เอ็ม อี ค่ะ ที่รองรับ interface นะคะ แบบ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ค่ะ bandwidth สิบ จิกนั่นเองนะคะ ส่วนอัตราความเร็วในการอ่านเขียนค่ะ จะอยู่ที่ เก้าร้อย เมกต่อวินาทีค่ะ ซึ่งอัตราความเร็วขนาดนี้นะ ต้องขอบอกเลยค่ะ เวลาที่เพื่อนๆเข้าเกมเนี่ย แทบไม่จำเป็นจะต้องรอโหลดเกมเลยนะ ทำให้เพื่อนๆค่ะ มีเวลาเล่นเกมเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และเจ้าตัวนี้นะคะ เขาออกแบบมาค่ะ ให้เข้ากับเกมคอนโซลอย่างพวก PlayStation สี่ PlayStation ห้า นะคะ Xbox X Xbox S แล้วก็ Xbox One ค่ะ แถมกับอุปกรณ์เกมมิ่งอื่นๆที่จะเข้ามาในอนาคตก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ที่คิมพูดไปทั้งหมดนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เห็นภาพหรือว่านึกภาพไม่ออกนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของความเร็วแล้วค่ะ เดี๋ยวคิมจะเทียบให้ดูนะ ว่าเจ้าตัว WD Black D สามสิบ ตัวนี้ประสิทธิภาพของเขาจะเป็นยังไง เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคุ้มขนาดไหนเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่เราจะได้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของดีไซน์ค่ะที่ออกแบบมานะคะ ได้มีความดุดันแข็งแรงทนทานตามแบบฉบับของเกมเมอร์นะคะ แถมยังสามารถที่จะใช้งานง่ายค่ะ เพียงเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะเขาค่ะยังสามารถครอบคลุมได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ รวมไปถึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความเร็วเป็นหลักค่ะ จะนำไปเล่นเกมนำไปตัดต่อพื้นฐานก็ได้เช่นกันค่ะ ความจุนะคะมีให้เลือกตั้งแต่ ห้าร้อย จิกไปจนถึง สอง เทราไบต์เลยค่ะ และเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชันของ JIB สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ แล้วก็ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ